ความลับที่ทำให้ออสการ์ลดน้ำหนัก จาก เจ็ดสิบสอง เหลือ สี่สิบแปด แค่ทำ ไอ เอฟ ไม่ได้ออกกำลังกาย สายออกกำลังกายอย่าพึ่งมาดราม่าว่าทำไมไม่ออกกำลังกาย ฉันออกไม่ได้ ฉันมีอุบัติเหตุนะคะ ทีนี้เราไม่ได้ออกกำลังกายตอนนั้น แต่เราตั้งใจมากว่าเราจะต้องลดน้ำหนักให้ได้ เราก็ไปโฟกัสที่เรื่องกิน เพราะเรื่องกินเนี่ยมันคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลดน้ำหนัก ฉันต้องสังคายนา เครื่องปรุงที่บ้านก่อน คือน้ำตาลไม่ใส่ เปลี่ยนน้ำมัน หลักๆสำคัญต้องเปลี่ยนน้ำมัน แล้วเปลี่ยนไปใช้น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าวมีติดบ้านไว้แต่นานๆใช้ที น้ำมันหมูมีติดบ้านไว้แต่นานๆใช้ที แต่ใช้เป็นหลักคือน้ำมันมะกอกนะคะ ที่เปลี่ยนเลยคือข้าว จริงๆคนที่ชอบข้าวหอมมะลิมาก ติดข้าวหอมมะลิมาก ก็ตัดอกตัดใจนะคะ ไปกินข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวที่มันไม่ขัดสีข้าวกงข้าวกล้องอะไรแบบนี้ และเป็นคนไม่ชอบกินมันหวานเลย แต่ก็ต้องตัดใจกิน เป็นคนไม่ชอบกินมันทุกชนิดค่ะ ก็ต้องตัดใจกิน ใช้เครื่องปรุงปกติ น้ำมันหอยตาแม่ครัวยืนหนึ่งในใจฉัน รสดงรสดียังใส่อยู่ แต่อาศัยว่าเราไม่ได้เติมผงชูรสลงไป ในเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยมีผงชูรสอยู่แล้ว ไม่ต้องไปกลัวว่าโอ๊ยฉันจะขาดผงชูรส ฉันจะขาดน้ำตาล มันมีแซมแซมอยู่แล้ว แต่เราแค่ไม่ต้อง add on น้ำตาล ไม่ต้อง add on ผงชูรส แล้วก็ออสการ์พยายามหลีกเลี่ยงเมนูที่ต้องใช้น้ำปลา เพราะโซเดียมมันค่อนข้างสูงนะ ผักก็เกลียดมาก เป็นคนเกลียดผัก ไอ้สลงสลัดเกลียดมาก ตัดใจกิน เพราะกินแล้ว ผลลัพธ์มันดีเหลือเกินเนี่ยออสการ์กินมาเรื่อยๆ แล้วเวลาที่ออสการ์กินอาหารเนี่ยเน้นสารอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วไม่สนใจว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบอะไร เน้นว่ากินอีเนี้ยแล้วมันผอม ตายเธอเวลามันจะหมดแล้วเธออยากฟังต่อไหม แหมฉันก็คันปากอยากเล่า อยากให้เพื่อนๆ อยากให้ทุกคนผอม ถ้าอยากฟังต่อพิมพ์ว่าต่อ